ผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการนะครับคะแนนของนายก้องเกียรติเกียรติสมบัติเป็นอดีตสจครับเป็นผู้สมัครจากพรรคกล้าธรรมสามารถคว้าชัยเหนือคู่แข่งอย่างนายสวัยเรื่องศรีนินผู้สมัครจากพรรคภูมิใจไทยครับซึ่งเป็นสามีของนางมุกดาวันเรื่องศรีนินที่ถูกใบแดงก็ถูกตัดสิทธิ์แล้วก็มีการเลือกตั้งซ่อมนะครับอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้สมัครก็คือนายชินวรบุญเกียรติจากพรรคประชาธิปัตย์เป็นพ่อตาของนายก้องเกียรติเป็นอดีตสจเป็นอดีตสสเก้าสมัยเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับและอีกคนหนึ่งครับที่เป็นผู้สมัครก็คือนายณัฐกิจอยู่ด้วงจากพรรคประชาชนครับ นักวิชาการคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีครับมองว่าการเลือกตั้งซ่อมแตกต่างจากการเลือกตั้งทั่วไปนะครับเพราะเลือกตั้งซ่อมมีโจทย์พิเศษครับมีความเฉพาะเจาะจงของผู้สมัครและพรรคการเมืองที่ส่งแข่งขันสะท้อนให้เห็นสิ่งที่เรียกว่า Money Politics โดยเฉพาะผู้สมัครจากพรรคกล้าธรรมและพรรคภูมิใจไทยครับที่หมายมั่นปั้นมือแล้วก็ทุ่ม ทรัพยากรทำให้มีการแข่งขันกันสูงมากครับ
เราเห็นว่าสองพรรคเนี่ยพรรคภูมิใจไทยและพรรคกล้าธรรมเนี่ยหมายมั่นปั้นมือนะครับแล้วก็ลงทรัพยากรไปเยอะมากกรณีตัวอย่างเช่น คนที่เป็นผู้นำพรรคนะครับไม่ว่าจะเป็น รองหัวหน้าพรรคเองหรือว่าคุณธรรมนัสหัวหน้าพรรคเองนะครับลงไปหาเสียงนะครับหมายถึงทั้งซีกของภูมิใจไทยและก็ซีกของพรรคกล้าธรรมนะครับท่ามท่ามกลางสายฝนนะครับแล้วก็เป็นการหาเสียงที่ดุเดือดดูเดือดมากนะครับฉะนั้นเองผมกำลังบอกว่านี่การทุ่มเททรัพยากร ลงไปหมายความว่าการแข่งขันก็ทำให้มีการแข่งขันที่สูงมาก
นักวิชาการยังมองว่าพรรคกล้าธรรมครับถือว่าเป็นพรรคใหม่ส่งผู้สมัครครั้งแรกก็ได้รับชัยชนะนะครับหลังจากนี้จะได้รับความสนใจจากคนที่อยากย้ายพรรค คนที่อยากย้ายพรรคจะอยากเข้ามาร่วมงานกับกล้าธรรมมากขึ้นครับส่วนชัยชนะในครั้งนี้ครับจะส่งผลต่อการเลือกตั้งใหญ่ในปี เจ็ดสิบ หรือไม่นั้นอาจจะต้องดูปัจจัยอื่นประกอบนะครับโดยเฉพาะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแต่ละพรรคซึ่งจะมีผลต่อการตัดสินใจของประชาชนด้วยครับ